มีแต่ชาครับ งั้นก็ชาไทย คนง่วงนอน ง่วงนอนมาก ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัด ฉะเชิงเทราครับเป็นอำเภอบางปะกงครับผม ดูบรรยากาศแล้วครับไม่เห็นหรอกว่าผมทำหน้าชัดหลังเบลอ ทุกคนจะเห็นแค่หน้าผมเท่านั้น คือตอนนี้ผมง่วงนอนผมก็เลยแวะปั๊มไม่มีอะไรครับ เป็นวันที่ผมจะออกมาทำคลิปนะครับเพราะว่า ก็จะมาทำคลิปอะ แต่ว่าลืมของสำคัญ เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปเอาแต่ว่าเอาไว้วันหลังแล้วกัน วันนี้เราก็มาทำคลิปเท่าที่ เราทำได้ก่อน พักรถแป๊บหนึ่งง่วงนอน เด็กแว้นเยอะมาก พอมีเด็กแว้นออกมาเยอะก็จะมีด่านออกมาตั้งนะครับผมแล้วก็จะซวยเราด้วยครับ พอตำรวจก็จะมาตรวจนู่นตรวจนี่บ้าบอก็แตกครับ จะได้มุก
ถนนข้างหน้าปิดนะครับเลยต้องอ้อมไปตรง วงเวียนปาโลมานะครับเพื่อจะเข้าสู่ ชายหาดบางแสนในวันนี้นี่ผมมาทำอะไรกันเนี่ย คือรถมันติดมากๆเลยแล้วก็อันนี้คือ เท่าที่เคยมานี่คือวันนี้น่าจะรถติดที่สุดนะครับเท่าที่เคยมาเหมือนว่าคนไม่ได้ไปเที่ยวกันยาวนานมากมายแล้วก็มาสะสมกันช่วงในวันอาทิตย์นะครับ ก็แนะนำเลยอย่ามาครับอย่ามาวันอาทิตย์ ไม่ไหวจริงๆ อันนี้เป็นทักษะส่วนบุคคลนะครับก็ สามารถเล็ดรอดผ่านรถ ติดมากมายไปได้เยอะแยะมากมายนะครับสำหรับผมนะครับแต่ว่าทุกคนก็อย่าลอกเลียนแบบครับเพราะว่ามันบางทีมันก็อันตรายนะครับถ้า เจอคนที่แบบ เบียดรถมาเงี้ยเราก็หลบไม่ทัน
วงเวียนปาโลมา เราก็ต้องเวียนตรงนี้รอบหนึ่งนะครับเพื่อเป็นพิธีนะครับ พิธีกรรมนะครับผม พิธีจอด ผมโคตรเยอะครับอย่ามานะครับ อย่ามานะครับวันอาทิตย์นะครับ มหากรรมอะไรเขาเนี่ยมีแจกของฉีดวัคซีนแน่เลยว่ะ ผมนึกแล้วเชียว อันนี้มัน เขาจะเดินทางหรือว่ามาจอดรถกลางถนนเนี่ย โอ้เลย ต้องกลับบ้านแล้วมาทำอะไรกันเนี่ย บางแสนวันอาทิตย์ โคตร circuit อ่ะ อย่างกับลาดพร้าว ทุกคนแม่งแบบคือโคตรชิลเลยอ่ะโหบรรยากาศอย่างชิลอ่ะ โคตรชิล จอดรถกลางถนนเลยอ่ะเพื่อนๆ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่รถวันเวย์นะ ทุกคนมาทำอะไรกันวะ จะไปไหนแล้ว เฮ้ยดูรถกันดูเพื่อน เดี๋ยวต้องเดินไปเพื่อนกลางถนนนะเพื่อน ใจเย็นให้ เดินรถทางเดียวอ่ะ อยู่แรงไหนจ๊ะ ไปทางตรงไปก่อน ทางตรงไปก่อนดิ ไม่รู้เรื่องเลย นี่คือเล็บห่อครับ เราต้องเดาใจรถไอ้พวกนี้นะครับว่า มันจะซ้ายหรือบางทีมันจะขวา เขามาทำอะไรกันวะ หนีเลี้ยวไหม ไม่เลี้ยวนะไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะ แน่น ค่ายอพยพแท้ๆ เที่ยวเนี่ย โอ้ย ผมก็เดินมากลางถนนกันอย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับทุกคน
บางคนที่เดินอยู่กลางถนนนี่ก็คือไปอาบน้ำมานะครับ
ไม่ดูสิ
หรือว่าจะกำลังจะไปอาบน้ำจืดนะครับ ผมเปียกตัวเปียกมาเลย แต่ว่าดูจากสภาพถนนแล้วก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้านกันนะครับ เพราะว่ารถต่างจังหวัด จากกรุงเทพหรือที่ต่างๆ ก็ได้เดินทางเข้ามาเพื่อจะท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับ แต่ว่าไม่รู้จริงๆแล้วจะได้พักผ่อนไหมสภาพแบบนี้ครับ
แม่งเหมาสี่เลนหมดเลย เที่ยวเหมือนไม่เคยได้เที่ยว โอ้พระเจ้าปวดเยี่ยวแล้วจะทำไง ถามทุกคนว่าพวกคุณจะได้กลับบ้านกันกี่โมงคุณรู้ไหม
ก็อย่างที่เห็นนะครับ ทุกคนก็ อย่ามานะครับ อย่ามาบางแสนวันอาทิตย์ครับ ศูนย์รวมอพยพอะไรต่างๆนานาเลย
ขณะนี้เราอยู่กันที่ แหลมแท่นนะครับ มันปรับทัศนียภาพใหม่นะครับผมให้ดูนะครับ ปรับพื้นใหม่ แล้วก็มีหญ้าเทียมนะครับ น้ำยังไม่ใสนะครับ ยังเขียวๆอยู่ ก็น่าดีประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ2 อาทิตย์ เพราะช่วงปลายเดือนของเดือนนี้ทุกปีนะครับ น้ำก็จะใสแล้ว แล้วก็จะกลายเป็นแบบ เข้าสู่หน้าหนาวแบบเต็มตัว ตอนนี้ยังมีมรสุมอยู่นะครับ คนโคตรเยอะเลย ผมก็มาเที่ยววันอาทิตย์ด้วยนะ ก็ ไม่รู้ทำไมต้องมาวันอาทิตย์เหมือนกันก็ไม่รู้เพราะว่าความจริงผมก็มีวันอื่นที่ผมสามารถมาได้นะครับ อันนี้เป็นน้ำที่ขังอยู่นะครับ ก็คือมันใสอยู่แล้วนะ แดดยังร้อนอยู่ตอนนี้เป็นช่วงเวลาบ่าย 3นะครับผม หิวข้าวจัง ยังไม่ได้กินข้าวเลย ดูครับบรรยากาศครับผม ทะเลเฮ้พระอาทิตย์จะตกตรงนี้นะ เนี่ย อันนี้ที่เราข้ามไปตกปลานะครับ เฮ้ยน้ำลงอ่ะ คนเยอะมาก เรื่องคือยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยแม่งก็คือตอนนี้ก็หิวมากแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรสั่งของก็ช้ามากเลย เขาน่าจะไม่มาแล้ววันอาทิตย์ น้ำยังไม่ใสเลย เฮ้ยน้ำลงอ่ะ คนเยอะมาก เรื่องคือยังไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยแม่งก็คือตอนนี้ก็หิวมากแล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรสั่งของก็ช้ามากเลย เขาน่าจะไม่มาแล้ววันอาทิตย์ น้ำยังไม่ใสเลย ขอบคุณครับ ใส่ตัวโคตรเล็ก หอยนางรมครับ จิ้มซีฟู้ด เสร็จแล้วไงต่อ ใส่ส้มตำสิครับ ส้มตำหอยนางรมสด โอ้ย ว้าว แม่งสดจริง เหงือกหอย คำโตโต ไปทำการ burn นะครับ burn ด้วย torch ของเรา ตอนนี้จะ burn หอยไหมอ่ะหอยกระปู สำรวจทะเลครับผม ดูดิ นี่เหมือนขนมปัง ยังมีหอยนางรมอยู่ครับอุ้ยตาย เบาๆหน่อยเพื่อน แต่ว่ารู้สึกว่าตรงนี้มันจะลื่น เราจะถอดรองเท้า แล้วก็รอขยะ โอเค น้ำใสนะครับตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่น้ำใสที่สุดในบางแสนตรงนี้เลย แล้วคลื่นค่อนข้างแรง คนที่มาเที่ยวทะเลก็ต้องระวัง ก้อนหินแบบนี้ครับมันจะบาดเท้านะครับผมอันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเพรียงทะเลนะครับ มันจะเกาะอยู่ตามหินแล้วมันจะคมนะครับ อันนี้ก็คม หอยนางรมครับ มีปลาด้วยว่ะ